ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมารีวิวครับเหรียญก้นแมลงสาบนะครับ แต่วันนี้จะรีวิวเนื้อเงินนะ เพราะก่อนอันนี้ก็ทำเหรียญรุ่นนี้มา 2-3 คลิปแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาทำเนื้อเงินซึ่งเป็นเหรียญเนื้อพิเศษของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จัดว่าเป็นเหรียญที่หายากที่สุดในสายหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างแล้วครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูถึงลักษณะเด่นนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมาบอกเกร็ดของแท้ของเก๊อีกสักรอบหนึ่งนะครับของโดยเฉพาะเนื้อเงินนะครับ ที่ว่ามันมีของเก๊ปรากฏมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองชมรายละเอียดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับก็น่าจะใช้รูปถ่ายที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์มากกว่านะครับเพราะว่านะครับเนื้อเงินเขาจะค่อนข้างจะสะท้อนแสงครับดังนั้นการที่ทำเนี่ยใช้เนื้อเงินในการชี้จุดก็น่าจะลำบากครับ น่าจะเห็นรายละเอียดได้ไม่คมชัดพอนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเหรียญเนื้อเงินรุ่นนี้นะครับเนี่ยขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะครับ หายากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยณเวลานี้เลยนะ 2567 นะครับ เดือนพฤษภาคมที่ผมนั่งทำคลิปอยู่ขณะนี้พบเจอกันนะครับ จากการเล่าขานเห็นของจริงเห็นภาพถ่ายที่ถ่ายรูปโชว์รวมทั้งเหรียญนี้ในมือผมด้วยเนี่ย5 เหรียญเท่านั้นครับ5 เหรียญเท่านั้นจากข้อมูลที่จะถือได้นะครับ ผมเองเคยเห็นของจริง2 เหรียญคือเหรียญนี้แล้วก็เหรียญหนึ่งเป็นของสมาชิกกลุ่มหลวงพ่อออดเจอในบ้านร้านแอดมินนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นรูปภาพ2 เหรียญครับรูปภาพนี่ก็แท้แน่นอนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ อีกเหรียญหนึ่งก็จากคำบอกเล่าของแอดมินผมนี่แหละที่ว่าเขามีการซื้อขายกันไปอยู่ที่นักเก็บสะสมในจังหวัดอยุธยานะครับ ด้วยความที่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่มีจริงแล้วของหลวงพ่อออดเนี่ยก็ทุกรุ่นครับ ไม่มีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรในการที่บอกเลยว่าสร้างกี่เหรียญสร้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ได้แต่ฟังคำบอกเล่ากันมาตลอดนะครับ แล้วก็เราก็มาดูของที่พบเจอกันในสนามเอานะครับ ผมก็ยึดข้อมูลจากการที่เราเข้ามาเขาว่ากันก็ตามนั้น แต่เราก็ต้องมาหาเพิ่มถูกไหมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเนื้อเงินของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ณเวลานี้มีแค่ในบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ บล็อกตาเปิดหน้าผากแตกเห็นไหมครับนี่บล็อกหน้าผากแตกก็นี่ครับหน้าผากเส้นหน้าผากก็จะแตกอยู่นะครับ เดี๋ยวอันนี้อาจจะเอาเหรียญทองแดงให้ดูได้นะครับ น่าจะได้นะ จะมีเส้นหน้าผากนะครับ เห็นไหมครับ โดยบล็อกนี้เคยทำคำอธิบายไว้ในคลิปเก่าๆแล้วว่า เป็นบล็อกที่ ปั๊ม หลังกว่า หลังยันเปิดนะครับเม็ดตาเต็มและบล็อกตาหยีนะครับ นี่ และด้วยการที่ว่า ผมเชื่อว่านะครับเหรียญรุ่นนี้ เขาไม่ได้สร้างมาทีเดียว ไม่ได้หมายถึงว่าสร้างมาเรื่อยๆนะผมว่าไม่ได้สร้างเดียวคือว่า สมมติ จะมีวาระงาน บุญงานเนี้ยที่ท่านกำลังจะทำเนี่ย นะครับ พอปั๊มมาเสร็จปุ๊บอาจจะทำเหรียญเตรียมไว้ละ อาจจะมีการเตรียมไว้แล้วก็ จะมาลงเข้ามาใช้งาน แล้วพอใกล้ถึงเวลาจริงๆเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะมีการเพิ่มการสร้างซึ่งอาจจะทิ้งระยะเวลาไว้อยู่สักระยะหนึ่ง2 เดือน 3 เดือนอะไรเงี้ยทำให้บล็อกที่เก็บเอาไว้เนี่ย จากที่ตอนแรก เริ่มปั๊มปั๊มปั๊มมาเนี่ยบล็อกเริ่มแตกหน้าผากเริ่มแตกเม็ดตา ก็มีอุดแล้วทำให้ปั๊มมาเป็นเม็ดบล็อกตาหยี ก็ต้องทำสะอาดบล็อกนะครับและอาจจะมีการ สั่งจองเนื้อเงินกันทีหลังหรือว่าตั้งใจทำเนื้อเงินขึ้นมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่บอกน้อยมากครับว่าจำนวนเลยหลักหน่วย นะครับ พอทำสะอาดบล็อกแล้วเนี่ย ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับบล็อกก็คือผิวเหรียญนะครับผิวบล็อกครับ ซึ่งมันจะเกิดที่เห็นบนเหรียญที่ปั๊มออกมานี่แหละ นะครับ ก็ยกตัวอย่างเหมือนกับสมมติเหรียญขี้กลากนะครับขี้กลากนั้นเกิดจาก บล็อกที่เก็บไว้ มีระยะเวลา นานเก็บไม่ดีจนทำให้เกิดสนิมกินบล็อกพอทำความสะอาดปุ๊บบล็อกก็จะเป็นรูพุนแล้วพอปั๊มมาจะเป็นขี้กาก แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้บล็อกน่าจะไม่สะอาด ล้างแล้วก็อาจจะแบบเรียกว่ายังล้างไม่หมดอ่ะอาจจะเกิด อะไรอ่ะเขาเรียกว่าความสกปรกเป็นก้อนเป็นอะไรเงี้ยเกาะอยู่ตามพื้นผิวเลยพอ ปั๊มปุ๊บผิวจึงเป็นลักษณะย่นย่นยับยับนะครับเนื้อทองแดงก็เห็นนะแต่เนื้อเงินที่ผมได้มันจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยย่นย่นยับยับ นะครับย่นย่นยับยับอย่างเงี้ย ผมเรียกเองนะผมเรียกว่าเหมือนผิวใยบวบอ่ะ ใยบวบที่ใช้ขัดตัวครับจะเป็นอย่างนั้นเลยดังนั้นนะครับลักษณะพิเศษของผิวแบบนี้ ผมเชื่อว่าของเก๊ทำไม่ได้ นะครับไม่มีทางทำได้เลยนะครับเพราะว่าอะไร รายละเอียดโอ้โหอย่างเงี้ยผมถามว่าของเก๊ถอดติดยังไงครับ ถอดติดได้ยังไงครับ ถึงของเก๊ไปถอดติดมาจริงๆมันก็ติดไม่ได้อย่างนี้แล้วครับ มันยุ่งเหยิงมาก นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ แต่แล้วของเก๊ทุกวันที่บอกว่ามีมันคืออะไร ก็คือของเก๊ที่เขา ใช้วิธีการ อันนี้ได้ข้อมูลจากน้องแอดมินผมนะ เขาเคยเจอผมเองก็เคยเจอละ เจอหลายเหรียญแล้วด้วย เขาเรียกว่าเหรียญหล่อฉีดครับ นะถ้าท่านรู้จักเหรียญหล่อฉีดหรือมาพระที่แบบเป็นปั๊มฉีดเนี้ย เหมือนเหรียญหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ปี58อ่ะ ที่เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมอ่ะ เนื้อมันจะเป็นแบบย่นๆเห็นไหม ยุ่นๆเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกับเหรียญเงินรุ่นนี้ที่เคยเห็นแล้วมันเก๊อะนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นแล้วด้วยความที่ว่าเป็นหล่อฉีด มันใช้เหรียญแท้เนี่ยเขาไปถอดพิมพ์เนี่ย มันทำให้ตรงส่วนนี้ที่เคยบอกว่า ถ้ามีอย่างเงี้ยแท้ทุกเหรียญเนี่ย มันใช้กับเนื้อเงินไม่ได้ นึกออกไหมครับเพราะว่าเนื้อเงินเนี่ย เขาตั้งใจไปถอดเป็นเนื้อเงินไง การฉีดเข้าไปเนื้อเงิน มันจะเป็นเนื้อเงินจริงๆนะครับแล้วก็เนื้อทองคำด้วยที่อ้างว่ามีเนี่ย แต่เนื้อทองคำน่าจะเป็นเนื้อเงินฉีดแล้วก็ไปชุบมากกว่านะครับที่ผมเห็นนะ เห็นที่โชว์อยู่นั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลยครับ ดังนั้นนะครับเนื้อของเก๊เนื้อเงินเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ต่างกันยังไงอันดับแรกเลยครับที่ต่างกันแน่ๆเลยเนี่ยคือเนี่ย ถ้าใครเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำที่โชว์อยู่ถ้าเป็นใครแคปภาพเก็บไว้เนี่ย หรือเนื้อเงินที่เก๊เนี่ย พวกฟอนต์ตัวหนังสือยันล่องยันเนี้ยโหมันจะเละเทะมากไม่เป็นระเบียบ ดูแล้วมันคือมันถ้าใครเอามาเทียบกันกับแค่เทียบกับเหรียญทองแดงรู้ว่าเฮ้ยมัน เหมือนคนละบล็อกอะ นึกออกครับเพราะว่าด้วยความที่มันฉีดมาไงมันก็จะแบบไม่เป็น สเกลมันจะไม่เป็นมาตรฐานไม่เป็น ช่องไฟมันไม่ตรงไม่ตัวหนังสือต่างๆนะช่องไฟมันจะผิดเพี้ยนหมด นะครับ ด้านหน้าก็จะไม่คม นะครับด้านหน้าจะไม่คม โอ้แบบแล้วก็จะบอกว่าเป็นเนื้อทองคำแล้วเนื้อทองคำหรือเนื้อเงินที่มันมีสภาพใช้แต่มันไม่คมมันก็ไม่ใช่ครับ ใช้มันจะสึกตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆ แต่ความคมที่ผิวเหรียญที่มันความสึกการใช้งานมันผ่านไปไม่ถึงเนี่ยมันก็ต้องความคมเนี่ยโดยเฉพาะตรงส่วนเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี่ยตรงกระหนกในเนี่ยมันมีความคมเลยเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ไอ้เก๊เนี่ยมันทู่ ง่ายๆเลยครับดังนั้นที่ผมบอกว่าการทำพระเก๊รุ่นนี้เนื้อทองคำและเนื้อเงินเนี่ยทำยาก ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมันก็เก๊ดูง่ายครับมันไม่ได้ดูยากหรอก แต่ว่าคนเล่นเนี่ย เขาอาจจะเกิดความเข้าข้างตัวเองไงเวลาเราเจอเนื้อเงินราคาหลุดๆแหมมันนะ มันต้องแท้สิวะฟุกเจอขนาดนี้เปิดราคาเร้าใจนะครับ เลยมองข้ามความเป็นจริงไป อีกประเด็นก็คือบางทีไปเห็นของพระของคนที่เขาแบบอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ย เป็นบ้านใหญ่มีเงินมีตระกูลมีโอ้โหสตอรี่มานาน พอเขาโชว์พระให้ดู ก็แน่นอนครับเราก็คงไม่บอกพระโอเคหรอกถ้าเขาไม่ถามถูกไหมครับ แต่ถ้าคนรู้จักกันหวังดีก็ต้องถามคุยตะล่อมคุยว่า พี่พระมันอาจจะไม่ดีนะอะไรเงี้ย ลองดูครับ แต่ผมไม่สนใจถ้าใครไม่ให้ผมดูเนี่ยผมบอกทุกคนอ่ะผมถามเลยให้ผมดูให้ผมชมว่าสวยหรือให้ผมดูว่าเก๊แท้ ถ้าให้ผมดูว่าเก๊แท้ผมพูด แต่ถ้าให้ผมชมว่าพระคุณสวยเนี่ยสวยแล้วไม่ต้องให้ดูหรอกสวยแน่นอนครับ บอกไม่สวยไปก็โดนตบถูกไหมครับเพราะนั้น คุณสวยก็คือสวยไม่ต้องให้ดูครับแต่ถ้าจะให้ผมเช็คเก๊แท้ ต้องรับสิ่งที่ผมพูดได้ด้วยนะครับ เห็นไหมลักษณะเด่นผมบอกหมดแล้วเนื้อเงินผิวใยบวบ นะครับจะมีอยู่ในบล็อก3เท่านั้น นะครับ ข้างหลังก็ทำติดเหมือนปกติทั่วไปคราวนี้มาดูตัวตัดครับ นี่ตัวตัด จากเมื่อก่อนทำไมที่ผมต้องทำตัวตัดให้ดูเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย นักเล่นรุ่นเก่าๆที่ผมเคยคุยด้วยอ่ะเขาจะบอกว่า ต้องดูนะเหรียญรุ่นนี้ถ้าเล่นเนี่ยมันต้องเล่นที่แบบมีเขี้ยวงูตรงที่เจาะหูห่วงด้านหลังนะอะไรอย่างเงี้ย มีช่วงทำให้เหรียญตาเปิดหน้าผากแตกบล็อก3ในทองแดงเนี่ย แทบไม่มีราคาเลย แทบไม่มีคนซื้อเลย เพราะคนที่เล่นสายเนี้ยแถวแถวบ้านข้างในหรือว่าคนเนี่ย เล่นเนี่ยใช้หูมากกว่าใช้ตากับใช้สมองครับเขาบอกแล้วก็ฟังให้หมด อูสั้นเก๊กับเก๊ตะพืชสั้นอยู่นั่นแหละใบ19นะครับ ผิวมะขามเปียกถึงจะเป็นผิวที่แท้ทัน ผิวแดงผิวไฟ เชื่อไหมเขาเชื่อว่าเป็นผิวใหม่หมดโอ้โหผมเลยเชื่อเลยกว่าผมจะทำให้คนเขารู้ว่า ผิวเดิมสวยๆมันมีอีกเยอะคือผิวไฟผมต้องสร้าง ข้อเปรียบเทียบมากมายขนาดไหนเอาเหรียญของพระเกจิอื่นมาให้ดูอย่างเหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อนอปี13ผิวไฟสวยเนี่ย ของพี่ท็อปท่าเรือของยายพูดนะพี่ โคตรสวยเลยอย่างเงี้ยปี13ลึกอีกทำไมยังมีอยู่มันหอก็ใหม่ด้วยสิ จนคนเริ่มกลับมาเล่นผิวไฟมีราคาเหมือนเดิมนะครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วนี้ทำนี้มาดูกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับนั้น ก้นแมงสาบที่เขาบอกว่า ให้มีเฉพาะเขี้ยวงูมันถึงจะแท้ทันหรือว่ามันทันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอเหรียญที่มันเป็นไม่มีอะไรอ่ะ เขี้ยวงูอยู่ข้างหลังรอยเจาะอย่างเงี้ยก็คือบล็อก3เนี่ยแหละ สร้างทีหลังไม่ทัน บางคนบอกสร้างปี26โอ้โห ถ้า26เอาบล็อกเดิมมาปั๊มนี่ขี้กากต้องขึ้นขนาดไหนครับผมก็พูดไปเขาก็อึ้งๆนะ เถียงไม่ออกก็มันเรื่องจริงไงครับ บล็อกเก็บเป็น10 ปีมันจะไม่ขึ้นขี้กากได้ไงนะครับ แต่ผมมองว่าอย่างที่ผมบอกทีแรกผมมองว่าพระรุ่นนี้น่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้สร้างมาในพรึบเดียวทีเดียวเสร็จตึ้มเลยแล้วจบเลยไม่ใช่อาจจะมาทำเพิ่มในระยะเวลาสั้นๆอีกช่วงหนึ่งที่จะ ออกมาในงานหรืออาจจะจบงานแล้วบล็อกเดิมมาปั๊ม ในสมมติเอาง่ายๆสมมติวาระสมมตินะที่ผมรู้สึกว่าจะมีงานหลวงพ่อออดอย่างเงี้ยสมมติอาจจะเป็นวาระอะไรสักการนึงที่มีขึ้นมาปุ๊บแล้วพอดีอีก 3-4 เดือนหรืออีก6 เดือนจะเป็นงานกฐินหรืองานอะไรเงี้ยเขาอาจจะเอาบล็อกนี้มาปั๊มอีกทีก็ได้มันเป็นไปได้หมดอะครับแต่มันทันหลวงพ่อแน่นอน เพราะอะไรนี่ยืนยันจากตัวตัดนะครับ ตัวตัดเนี่ยผมทำเปรียบเทียบไว้นานแล้ว ด้วยเหรียญทั้งหมด3บล็อกเลยที่เขาเล่นกัน ยันเปิดเม็ดตาเต็มคือเหรียญที่1เห็นไหม ตาหยีเหรียญที่2 3และเหรียญที่4 5คือเหรียญ นะครับที่ผมทำไว้ตาเปิดหน้าผากแตก เนี่ยตัวตัดมันเป็นตัวตัดตัวเดียวกันครับเพียงแต่นะครับสังเกตนิดนึงนะครับ ตัวตัดของตาเปิดหน้าผากแตกเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่ดูเหมือนกับจะต่างจาก อันนั้นนิดนึงนี่แต่อย่างฝั่งนี้มันเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมทีแรกผมก็มองเอ๊ะตัวตัดมันก็ไม่ได้เป๊ะทุกตัวนะนี่พูดตรงๆนะ แต่บางมุมเนี่ยมันใช่หมดเลยอ่ะ ผมก็เลยมาดูอ๋อเข้าใจละ มันเป็นไม่ได้ครับเนี่ยเห็นไหมลักษณะการตัดเนี่ย ตาหยีบางเหรียญก็มีตัดฉีกด้วยซ้ำ แต่พอมาที่ตัวตัดตัวเนี้ยของตาเปิดเขาแตกเขาตัด ฉีกนิดเดียวผมมองว่าน่าจะเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวตัดแต่พอมันผ่านการใช้งานไปสักระยะเนื้อตัดไปเยอะเนี่ยถ้าเขาใช้ตัวตัดเดิมอาจจะต้องมีการมา ตกแต่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเกิดความคมหรือเปล่าประมาณนี้ผมคิดอย่างนั้นนะเพราะผมเจอหลวงปู่ใหญ่มาก็เป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยดูตัดดิครับเนี่ยตำแหน่งที่ผมบอกเลยนะ เหรียญ1คือบล็อกตาเปิดยัดเม็ดตาเต็ม2 3คือตาหยีและ4 5คือ ตาเปิดหน้าผากแตกคือเหรียญเงิน นะครับ ดูสิครับ เนี่ย มันเป็นบ้างแบบเดียวกันทางเดียวกันทั้งหมดเนี่ยแต่อาจจะมีแบบลักษณะการตัดบางส่วนที่เนี่ยดูยังดูแถบตรงเนี้ย เห็นเลยเนี่ยมันเป็นบ้างทางเดียวกันหมดเลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ชุดเนี้ย ถ้าไม่ใช่เป็นตัวตัดตัวเดียวกันมันจะไม่ตรงกันเลยสักกระด้านหนึ่งยิ่งนั้นยิ่งเห็นชัด แต่เหรียญแรกเนี้ยจะมีฉัดฉีกหน่อยอาจจะยังคมอยู่มันตัดแล้วมัน ได้อะเป็นลักษณะนั้นเขายังไม่ได้ปรับเนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนตัวเดียวกันเนี่ยยิ่งตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่าตัวเดียวกัน เห็นไหมข้างบนเนี่ย นี่ตรงนี้จะชัดนะครับนี่ด้านบนจะชัดมาก เนี่ยมันจะมีร่องนี้ที่เป็นตัวเดียวเห็นไหม แสดงว่านะครับเหรียญ รุ่นนี้ ทันหลวงพ่อ 100% ทั้ง3บล็อกอย่างที่ผมเคยบอกและ เป็นตัวตัดตัวเดียวกันแน่นอนนะครับ เนื้อเงินก็เป็นตัวตัดแบบนี้แหละ ผมก็ดันลืมนะครับก่อนทำคลิปเนี่ยผมถ่ายไว้ที่โทรศัพท์เครื่องที่ผมทำคลิป แต่ผมดันลืมที่ย้ายมาเครื่องนี้ เอาเป็นว่านะครับมันใช่อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะทำลงในกลุ่ม นะครับผมลืมย้ายมาแหมเสียท่าตรงนี้ถ่ายมันจะ ก่อนทำคลิปนิดเดียวนะแต่ผมเดินย้ายมาแต่ภาพพวกนี้ที่เตรียมมา เนี่ยครับ ดังนั้นนะครับชัดเจนนะครับวันนี้นะครับ สรุปสั้นๆ ตอนท้ายคลิปนิดนึงนะครับก็คือ เนื้อเงิน ก้นแมงสาบปี 2515 นะครับ ลักษณะเด่นคือ ผิวที่เป็นใยบวบ นะครับจะคมมากเต็มเหรียญเหมือนเกล็ดกระดี่หรือจตุพิพรชัยอ่ะ นะครับ แต่ไม่ใช่เกล็ดนะเป็นใยบวบนะครับ แล้วก็จะอยู่ในเฉพาะบล็อก ตาเปิดหน้าผากแตกเท่านั้นเนื้อเงินนะครับและปัจจุบันก็เจอแค่เนื้อเงินเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องคำคือเนื้อนาคที่บอกว่ามีมันได้ยินแต่คำพูดกันพอโชว์กันมามันก็เก๊ครับ ผมกล้าพูดเลยคนที่เล่นพระเป็นทุกคนดูแล้วไม่มีใครบอกแท้สักคน แต่เขาไม่ได้ไปไล่สวดกันนะผมก็ไม่ได้สวดพระเขานะผมก็พูดในที่ของผม พูดในสมาชิกหรือคนที่ ดูอยู่เอากลับไปคิดเองว่ามันใช่ไหมนะครับ ในหนึ่งจะเล่นแล้วยิ่งคนที่อยู่ในสายมาเผยแพร่ต้องเอาเรื่องที่มันมีมูลความจริงมาเปิดเผยกัน ไม่ใช่เอาเรื่องที่ไม่มีหลักฐานหรือเรื่องที่มันไม่ใช่มาบอกว่ามันใช่เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ยัดข้อมูลเท็จๆกันต่อไปอ่ะให้มันเชื่อผิดๆกันต่อไปเรื่อยๆมันโดนหลอกซ้ำไปซ้ำมายันลูกยันหลานเงี้ยครับ นะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม เนื้อเงิน ก้นแมลงสาบนะครับปี 2515 นะครับ บล็อก 3 ตาเปิดหน้าผากแตก หายากที่สุดในสายหลวงพ่อออดลั่นช้างนะครับ และของเก๊มีมานานแล้ว เป็นเก๊งานหล่อฉีดแต่ยังห่างไกล คนที่ดูพระเป็นจะรู้ว่ามันไม่ใช่นะครับ วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปต่อไปผมตั้งใจจะทำของเก๊ของ หลังภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเวลาหน่อยวันนี้อากาศดีก็เลยมานั่งทำให้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะเอาส่งเหรียญนี้เข้าเลี่ยม ทองขึ้นใช้นะครับ เลยรีบมาทำคลิปไว้ก่อน เพราะถ้าเลี่ยมแล้วคงทำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม งั้นก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยก็ ผมก็ต้องมีการพูดคุยปรึกษากับแอดมินกลุ่มผมแล้วก็ ศึกษาด้วยจริงๆจังต้องมีของให้ดูเราจะมาพูดมั่วซั่วไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับความตั้งใจก็คืออยากให้ทุกคนเล่นให้ถูกทางนะครับ อย่าไปเล่นกันแบบฟังคนนู้นคนนี้ก็พูดมาแล้วก็เชื่อกัน เราเชื่อของอยู่ตรงหน้าเรานะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ดูยากอะไรครับพระหลวงพ่อออดยังไม่มีตัวเก๊ดีนะครับทุกรุ่น มีจตุรพิธพรชัยอย่างเดียวที่มันเก๊ดีจริงๆครับเก๊ทุกดีทุกเกจิเลยนะครับต้องระวังนะครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ